เวลาเราขึ้นฝั่งไหน สมมติว่าเส้นนี้เนาะเส้นนี้เป็นเส้นแรก เราขึ้นฝั่งนี้ ปลายเส้นเราจะเรียกว่าปลายเส้น ปลายเส้นก็คือตรงนี้
อืม
เราจะแทงตรงปลายเส้นเสมอ แทงถ้าปลายเส้นอยู่ผ้าผืนฝั่งนี้ จะต้องงัดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง แต่ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันกับจุด
อ๋อ
พอตอนนี้ปลายเส้นมันเปลี่ยน ปลายเส้นมันคือตัวนี้ละ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแทงลงตรงนี้ แต่ทีนี้มันอยู่ฝั่งนี้เราก็จะต้องงัดให้มันขึ้นฝั่งนี้ โดยการแบ่งช่องไฟให้มันเท่ากัน มันก็จะได้เส้นนี้ปึ๊บ มันเหมือนการขีดเส้นต่อกันครับ พอปลายเส้นมันย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว เราก็แทงปลายเส้นเสมอ แล้วก็งัดขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นวิธีแรกที่จะจำ keyword จำ step มันนะครับ